โอเคครับวันนี้เราจะมาลงลิฟต์ครับจากโรงแรมชื่อโรงแรมเราไม่ขอเอ่ยนะครับวันนี้เราจะมาถ่ายคลิปโรงแรมครับเราจะไปชั้น4กันครับตอนนี้เราอยู่ที่ ไม่ใช่ชั้น10นะครับมันคือ
รู้สึกว่ามือถือมันดับไปนะ
เราอยู่ชั้นที่17ครับ
ฟังไม่ผิดนะครับมันดับจริงๆด้วยครับ
เราจะไป
ติ๊ง
เราจะไปชั้นที่เท่าไหร่เราจะไปชั้นที่
สี่
4นะครับโดยที่ได้ยินข่าวว่าน่ากลัวมาก
นะครับ
นะเราไม่น่ากลัวยังไง
อาจจะมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้
ถ้าเกิดว่าน่ากลัวยังไงก็เราไปดูกันนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมครับดูวิวข้างล่างเฮ้ยดูวิวข้างล่างถุย
ฮัลโหล ดูนี่นะครับดูนี่ กี่ชั้นนะครับมันจะไม่ครบ
ชั้นมันจะไม่ครบนะฮะ เราไปชั้น4
ติงตองเลยนะ
เราจะอัพคลิปลง YouTube กันนะเรามาดูหน้าเด็กติดเกมกันครับเราจะไม่
เดี๋ยวก็เตะคอม
เปิดเผยหน้าเราจะไม่เปิดเผยหน้า
อันนี้ไม่เปิดเผยเยอะเลย
ไม่ก็คือว่าส่งด้านล่างไงครับก็คือไม่เห็นหน้าครับ
อ๋อ
โอเคนะโหด้านล่าง
อืม
ตึกนี้ก็มีอยู่กี่ชั้นก็ไม่รู้นะครับนะเราจะมาดูกันนะครับมันน่ากลัวยังไงนะ
เราจะเดินตรงไปนะครับ
ต้องเดินตรงส้นตีนเลยดิ โห โอเคครับผมว่าเรา
อยากจะออกไปเหมือนกันครับ
ปิดก่อนนะครับเราปิดก่อนฮะเราปิดก่อนนะฮะแล้วหลังจากนั้นเรา
ก่อนจะปิดถ้ามีอะไรพุ่งเข้ามานี่คงจะยิ้มไม่หุบ
กูก็คงจะไม่เอานะ นะฮะตอนนี้เราก็ได้อยู่ชั้น4แล้วตอนนี้เรากำลังลงไปชั้น L ครับหรือที่เรียกกันล็อบบี้
ถ่ายไปตลอดทางเลยนะครับ
ก็ดีเหมือนกันนะจนถึงไหนดีอะ
ถึงร้านข้าวเลยครับ
โอเคครับร้านข้าวนะเรายังเพิ่งตรงไปร้านข้าวเลยนะครับผม เป็นไปได้อุ้ยสะดุด เป็นไปได้นะครับ อันนี้คือไกด์นำเที่ยวของเรา ไม่เห็นหน้าไม่เห็นหน้าไม่เห็นหน้า
ไม่เห็นหน้าแต่เห็นหัวใช่ไหมเนี่ย
ไม่เห็นหน้าไม่เห็นหน้าคือว่าส่องกระจกไม่เห็นหน้า เราก็เดินโอ้โหแม่งมีคนยิงว่าวอยู่ด้วย
อืม
เด็กแว่นครับโอ้โหเด็กแว่นแม่งหน้าตาดีจริง ว่ากูไม่ใช่ไบค์นะเรามาดูพวกเข้าพวกของ มีจักรยานนะครับผมคงไม่ต้องให้บอกนะครับถ้าไม่บอกเดี๋ยวก็นึกว่าคะแนนหมูอีก
จะไปทางไหนแล้วครับจะขึ้นลงหรือว่าจะไปทางซ้าย
เราเป็นคนชอบเดินบนฟ้าครับงั้นลงครับ <laughs> เดินข้างบนดิโอ้
อ๋อ
แมคโดนัลโอ้โหเอ้ยคุณพาบอกว่าจะพาผมไปซื้อแฮมเบอร์เกอร์25ไม่ใช่ครับ
เออใช่แล้วคุณก็เลี้ยงแฮมเบอร์เกอร์ผมใช่ไหมครับ
ทันทีนะดิ
อยากเข้าไปแม่งเลย
เข้าไปทำไมวะ
เข้าไปซื้อเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์25มันเขียนว่า49ใช่ไหม
เฮ้ยมึงก็เลือกเบอร์เกอร์25
โอเคเบอร์เกอร์25นะ ได้สั่งนะครับ เอาอะไร ทาง
ดูก่อน
ทานที่นี่ไหมครับ
กลับบ้านครับ ชีส โอชีสเบอร์เกอร์ครับผมนะไหนอะไร
ชีสเบอร์เกอร์หนึ่งชิ้นนะครับ
ครับผม แล้วก็แฮมเบอร์เกอร์อะไรครับเนี่ย
แฮมเบอร์เกอร์หนึ่งชิ้นนะครับ
ครับผม
ไก่ pepper หรืออะไรเอ่ย
เอาไก่ pepper หนึ่ง
ไก่ pepper หนึ่งแฮมชีสเบอร์เกอร์หนึ่งนะครับ
ครับ
ผมไม่มีตังค์ออมจ่าย
ส้นตีนเลยถือกล้อง
เอ๊ะรู้สึกว่ามือถือมันจะ drop ไปแล้วนะ
ครับผม
แล้วตอนนี้ไม่ถ่ายต่อแล้ว
ก็ถ่ายตอนอยู่ครับแต่มือถือดีๆเลยครับ ถือมันเหมือนกับคนถ่ายวิดีโอเห็นหน้าแบบนี้อะไร
อืม กดผิดครับ
กดโดนอะไรครับ
ขอโทษนะครับพอดีว่ากดผิดนะครับ
อ๋อ
กระเป๋ามันไปกดใส่
23 บาทเงินทอนครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับผม อ๋อไม่ได้ไปเล่นน้ำเลย
ไม่ใช่ก็พอดีมาสั่งแฮมเบอร์เกอร์นะ
น้ำเข้าตา น้ำธรรมดาธรรมดาก็ดี
อืม
ครับ ถือให้มันเหมือนกับคนถ่ายวิดีโออย่างเงี้ยครับ
ได้ เวลาเป็นคนขาย
ผมก็คือตากล้องนั่นเองนะครับไม่ต้องเห็นหน้าตากล้องครับตากล้องผู้ที่อยู่เบื้องหลัง ผู้ที่อยู่เบื้องหลัง
อยากมากินแมคโดนัลด์หรือเปล่า
มีคนมาซื้อคนมาซื้อ
ฮะ ว่าอยากมากินแมคโดนัลด์ด้วยหรือเปล่า เอาไว้ค่อยมากินด้วยกันนะ
จริงเลย
ตอนนี้แค่มาสั่งเบอร์เกอร์แล้วเดินกลับบ้านนะ กล้องคุณรู้สึกว่าจะไม่ค่อยดีนะครับมันก็ไม่ตรงเหมือน
อะไรกล้อง
มันเอียงๆไงก็ไม่รู้กล้อง
ไม่ก็คือว่าจริงๆอยู่ที่มันเอียงอย่างนี้นะครับแต่ว่าพอเราถ่ายเสร็จแล้วมันจะเป็นตรงให้เลยครับเพราะผมเคยลองมา
แล้วมันจะเป็นแนวนอนทำไม
เพราะว่ากล้องถูกตั้งระบบให้มาเป็นอย่างนี้ครับเพราะระบบของมันเป็นอย่างนี้ไม่คุณแค่อยากถ่ายตรงๆ
อ๋อเหรอ ถ้าไม่บอกนี่ก็เข้าใจอย่างนี้
ผมครับ
ไม่จ่ายตังค์เหรอ
ตายแล้ว
อยากเสือกเหรอ
ไม่อยาก
ฮะ
อะไรนะ จ่ายไปแล้วไงหรือว่าอยากจ่ายอีกก็ได้
อยากจ่ายอีกนะ
โอ้โห ลงมาข้างล่าง ลงมาข้างล่างบันไดโอเคลงมา
ตอนนี้กำลังเดินลงบันไดนะครับพอดีไม่เคยเดินลงเลย
เหรอฮะ ปกตินี่บันไดสไลด์
ไม่พอดีไม่รู้นะว่าบันไดเป็นยังไงอ่ะ ต้นตีนครับ
นี่บรรยากาศของตลาดอะไรครับที่นี่เขาเรียก
ไนท์พลาซ่าครับ
อ๋อในภาษาโอเคกูเฟลจริง โอเคครับเราอยู่ที่ไนท์บาซ่าครับตอนนี้ ก็กำลังเดินไปร้านอาหาร ที่เราไปกินกันประจำมันหรูนะครับหรูมากหรูยังไงไปดูนะ
รู้มากครับ รสชาติ
แถมถูกอีกต่างหากนะครับ
รสชาติใช้ได้นะ
ใช่ครับเป็นร้านประจำที่เรานั่งกันสองคนเลยทีเดียว
ตามนั้นนะหรือว่าจะไปชวนคนที่สามด้วยครับ
ใช่ครับ ก็ดีครับ คุณโด้ใช่ไหมครับ
ว่าแต่คนที่สามจะมีตังค์อยู่หรือเปล่าฮะเนี่ย อื
<laughs>
ม
ชวนทีไรนี่ไม่มีทุกทีเลยเนี่ย
<laughs> ตอนนี้ติดหนี้มาไป85 บาทแล้วนะครับ
<laughs> นี่เอามาแชร์กันเลย
ถ้าไปอีกทีหนึ่งคงจะเป็น105 บาทเลยนะครับ
นี่เอามาแชร์กันเลยใช่ไหม
อืม
นี่ผมจะเอาลง YouTube อยู่
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรอะไร
ไม่เป็นไรครับยังไงก็ต้องคืนนะ
เอายังไงก็ต้องคืนด้วย โอ้ยคุณรู้เปล่าครับโหนี่ผมไปเล่นน้ำมานี่แสบตามากเลย
อือฮึ
ถ้ากูอยากจะหลับตาอะไรเงี้ยตอนเนี้ย
งั้นทำไมคุณไม่หลับตาแล้วว่าย
หลับตาไหว้ไม่ได้ครับมันต้องลืมตาไหว้
ครับสวัสดีครับ
ไม่ทักนะครับ
อืมไม่ต้องทักก็ได้ครับตรงไปเลยครับ
ว่าพี่แก
ระวังเหยียบทุเรียนนะครับถ้าไม่รู้นี่ว่าหนาม
<laughs> ทุเรียน ทุเรียน ลองเหยียบทุเรียนด้วยครับ
อืมใคร
คุณอย่ามาภัยเข้ากล้องผมอยู่
อ๋อเหรอครับ
<laughs> ที่จะออกสื่ออยู่เนี่ย
อ๋อไม่เป็นไรครับ
อุ้ยโอ้ยเดินสะดุดสายไฟ
แค่ชื่อครับไม่ปรากฏเลย
นะครับบรรยากาศงานก็ดูดีมาก
อืมใช่ครับแต่มันออกเวลานอก
เวลานอก
ใคร
<laughs> เวลานอก มันขอได้ไหม
ตอนนี้
โอเคครับการเดินนี้มันอาจจะน่าเบื่อถ้ามีอะไรน่าสนใจอีกเดี๋ยวเราจะกดถ่ายต่อนะครับ
เออนั่นแหละ เอออย่าแย่งพูดสิครับ
นะฮะ
ตอนนี้กำลังจะเดิน